คลิปนี้ก็มาทำน้ำใบเตย เพื่อสุขภาพกันนะคะ เพื่อนๆเนาะใส่น้ำตาลน้อยหวานน้อยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ทำได้หนึ่งหม้อนะคะ ประมาณสามลิตรค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็กรอกใส่ขวดแล้วก็ ทานใส่ กับน้ำแข็งนะคะ เย็นๆนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ลองทำดูนะคะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาต้มน้ำใบเตยนะคะ ใบเตยแม่แก้วก็ประมาณหนึ่งกรัมนะคะ แล้วก็จะใช้น้ำสองลิตรนะคะ แล้วก็จะปั่น ปั่นเป็น น้ำใบ น้ำให้มันออกสีเขียวด้วยนะคะเนาะ อันนี้เราจะต้มเอากลิ่นหอมของมันแล้วเราก็จะมาต้ม มาปั่นด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะไปปั่นกันด้วยนะคะ สักหนึ่งกรัมนะคะ อ่ะอ่ะ ปั่นอีก ปั่นอีก เราก็ปั่นเอาน้ำมันด้วยนะ จะได้เป็นสีเขียวด้วยนะคะ ทีนี้เราก็กรองเอาแต่น้ำมันนะคะ บีบเอาช้อนเอาช้อนมาบีบ ถ้าเราจะให้น้ำมันสีขุ่น เราปั่นเอาน้ำมัน มันจะได้เขียว มันจะได้หัว หัว ใบเตย อันนี้เราได้มาแล้วเนาะ เราก็เดี๋ยวไปตักเอาฟองออกนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะไปต้มอันนี้ก่อนเนาะ รวมทั้งหมดก็จะเป็นน้ำสามลิตรนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลสักหนึ่งถ้วยนะคะ ประมาณร้อยกรัมนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวานนะคะ แม่แก้วก็จะใส่ประมาณสักหนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะ ใบเตยหนึ่งกำมือเราก็จะหั่นนะคะ หั่นเป็นท่อนๆ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ จะใส่หม้อเลยนะคะ แม่แก้วก็จะต้มเตาถ่าน เราก็จะกรองอีกทีหนึ่งนะคะ หอมมาก อันนี้จะใช้เป็นใบเตยหอมนะคะ ใบเตยหอม จะเอาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเทน้ำใส่ อากาศร้อนๆนะคะ ต้มน้ำใบเตยไว้ทานนะคะ แก้กระหายน้ำนะคะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ก็ตั้งไฟก็จะตั้งเตาถ่านนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาฝาหม้อมาปิดนะคะ อันนี้เราจะรวมน้ำตาลรวมกับน้ำที่เราปั่นด้วยนะคะ เป็นสามลิตรนะคะ นี่ก็จะเอาฝามาปิดแล้วนะคะ ก็รอชม ต่อไปค่ะ นี่เราก็จะมาเปิดใบเตยเขียวหรือยังเนาะ นี่ก็ได้เขียวแล้วนะคะเนาะ แล้วเราก็จะมาตัก ใบเตยออกนะคะ ตักใบเตยออกนะคะ แล้วเราก็จะมา ค่ะ ยกเข้าร่มแล้วเนาะ สีเขียวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมากรองน้ำอันนี้ใส่เพิ่มอีกนะคะ ที่เราปั่นไว้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะ เหลือเราก็จะทำวุ้นด้วยนะคะ เราก็จะกรองใส่ ว่าดูว่าเราต้องการเขียวขนาดไหนนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ เพื่อนๆเนาะ เห็น ถ้าเห็นว่าสีสวยแล้วก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ที่เหลือเราก็เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะสีเขียวประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะน่าทานมากๆเลยค่ะเนาะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลกันนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะ จะพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ อืม หอมหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่แก้วขอเติมไอ้ น้ำ น้ำใบเตยไปอีกสักหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ที่เหลือแม่แก้วก็จะเอาทำวุ้นนะคะ เพิ่มสีให้มันเข้มขึ้นนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ได้สี สีเขียว เขียวประมาณนี้แล้วนะคะเนาะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็รอไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำวุ้นกันต่อค่ะ วุ้นนะคะ เราก็จะใช้ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำใบเตยที่เราเหลือเนาะ เราจะมากินแล้วก็ใส่ในนี้ก็ได้นะคะ แม่แก้วจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนเนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำใบเตยนี้นะคะ ก็คนพักไว้ให้มันละลายเข้ากันสัก สิบถึงสิบห้านาทีนะคะเนาะ เพื่อนๆเนาะ พักสิบห้านาทีแล้วนะคะ ก็จะไปตั้งไฟนะคะ แม่แก้วก็จะใส่น้ำตาลไปสัก ประมาณหนึ่ง หนึ่งทัพพีอันนี้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ประมาณน่าจะประมาณหนึ่งทัพพีเนาะ ไม่จะเอาไม่หวานมากนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไฟกันเลยค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาล น้ำตาลจะละลายดีนะคะ เพื่อนๆเนาะ วุ้นใบเตยเนาะ สีเขียว น่าทานมากเลย พิมพ์กันเลยค่ะ นี่ก็รอให้เย็นนะคะ รอให้เย็นเราก็จะได้สองเมนูนะคะเนาะ ได้วุ้นใบเตยกับ น้ำใบเตยนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครจะทำกินทำขายก็ได้นะคะเนาะ นี่ก็เป็นน้ำใบเตย น้ำใบเตยกับวุ้นใบเตยนะคะเนาะ อันนี้เราก็จะรอให้ ให้เย็นก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูท้ายสุดกันนะคะ ตัวท้ายนี้เราก็จะมาดู น้ำก่อนนะคะ น้ำใบเตยก็จะออกมาสีสี น้ำใบเตยก็จะออกมาสีสวยประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาทานกันค่ะ จะไม่หวานมากนะคะ จะไม่หวาน จะหอม จะหอมน่าทานมากเลยค่ะ สีก็สวยประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่แก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะได้วุ้นใบเตยด้วยนะคะ อันนี้เราก็ทำให้มัน เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นให้เย็นนะคะ เพื่อนๆทานได้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ น้ำใบเตยของแม่แก้วนะคะ ใบเตยสดๆจากสวนนะคะ ใบเตยหอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ได้สองเมนูเลยค่ะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ